คุณกำลังฟัง กคศ Let's Listen ช่องทางออนไลน์ที่จะนำสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาพูดคุยกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน กคศ Let's Listen Podcast ดีๆจากสำนักงานกคศ กลับมาพบกับทุกท่านเป็นประจำกันอีกเช่นเคยค่ะดิฉันนางสาววีนัทแก้วประเสริฐนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการจากกลุ่มประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่สำนักงานกคศรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะดร.ธนูขวัญเดชเลขาธิการกคศและนางจิรนันท์เพ่งพินิจรองเลขาธิการกคศได้ร่วมลงพื้นที่ไปพร้อมกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการศาสตราจารย์ดร.นฤมลภิญโญสินวัฒน์และผู้บริหารระดับสูงจากหน่วยงานหลักในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการเพื่อตรวจเยี่ยมการบริหารจัดการด้านการศึกษาในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ที่จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี ยะลา พัทลุง และจังหวัดตรังค่ะโดยได้รับฟังสภาพปัญหา อุปสรรค การบริหารจัดการศึกษา ข้อคิดเห็นรวมทั้งข้อเสนอแนะเชิงนโยบายภาพรวมในพื้นที่ โดยมีผู้บริหารครูและนักเรียนในพื้นที่ให้การต้อนรับค่ะสำหรับวัตถุประสงค์สำคัญของการลงพื้นที่นั้นก็เพื่อรับฟังสภาพปัญหาการปฏิบัติงานโดยตรงจากบุคลากรในพื้นที่ เนื่องจากผู้ปฏิบัติงานค่ะย่อมเข้าใจบริบทพื้นที่ของตนได้ดีที่สุด โดยต้องการให้ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการได้รับฟังข้อมูลการบริหารจัดการการศึกษาเพื่อที่จะสามารถสนับสนุนการทำงานในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดโดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะคณะผู้บริหารได้รับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะจากครูผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่สะท้อนประเด็นปัญหาต่างๆอาทิการบริหารจัดการด้านงบประมาณความต้องการด้านอัตรากำลังข้าราชการครูวิทยาฐานะรวมถึงการย้ายผ่านระบบ ที อาร์ เอส ซึ่งประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของสำนักงานกคศ ดร.ธนูขวัญเดชเลขาธิการกคศ ได้ชี้แจงและสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องเพื่อนครูในพื้นที่ในหลายประเด็นด้วยกันค่ะทั้งความคืบหน้าเกี่ยวกับการปรับปรุงหลักเกณฑ์การประเมินวิทยาฐานะที่สำนักงานกคศกำลังดำเนินการเพิ่มทางเลือกในการประเมินวิทยาฐานะในรูปแบบของนวัตกรรมเชิงประจักษ์การปรับปรุงระบบย้ายข้าราชการครูหรือระบบ ที อาร์ เอสและข้าราชการครูในพื้นที่ค่ะยังได้สะท้อนในเรื่องของความก้าวหน้าในวิชาชีพครูในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้โดยเฉพาะในสถานศึกษาในสังกัดสช.และสกร.ซึ่งสำนักงานกคศ.ค่ะจะนำไปวิเคราะห์และดำเนินการในประเด็นดังกล่าวต่อไปโดยจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทางราชการรวมทั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั่วประเทศด้วยทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาการศึกษาและพัฒนาคุณภาพเด็กและเยาวชนต่อไปนั่นเองค่ะและเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานกคศ.ได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูสังกัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะ สืบเนื่องจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมลภิญโญสินวัฒน์ได้ลงพื้นที่เพื่อรับฟังประเด็นปัญหาและข้อขัดข้องที่เกิดขึ้นจากการใช้งานระบบ ที อาร์ เอส พบว่ายังมีข้อจำกัดบางประการที่ควรปรับปรุงและพัฒนาหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น มีความคล่องตัว อำนวยความสะดวกต่อผู้ใช้งานให้มากขึ้น ประกอบกับกคศ.ในคราวประชุมครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีมติเห็นชอบแนวทางการพัฒนาหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ และแนวทางพัฒนาระบบ ที อาร์ เอส ระยะที่ สาม โดยให้เน้นการดำเนินการที่ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการย้ายให้กับข้าราชการครู ทั้งความยืดหยุ่นของตำแหน่งว่าง ความยืดหยุ่นในการพิจารณาย้ายของอกคส.เขตพื้นที่การศึกษา หรืออกคส.ที่กคส.ตั้ง และการขยายพื้นที่ในการเลือกยื่นคำร้องขอย้ายสำนักงานกคศ.ค่ะ จึงได้จัดการประชุมขึ้น โดยได้เรียนเชิญผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้บริหารที่ปรึกษาสำนักงานกคศ.ผู้แทนส่วนราชการและผู้ปฏิบัติงานในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มาร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ประเด็นปัญหาและข้อขัดข้องที่เกิดขึ้นจากการใช้งานระบบ ที อาร์ เอส รวมถึงหลักเกณฑ์และวิธีการย้าย โดยจะนำความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาระบบ ที อาร์ เอส รวมถึงหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายข้าราชการครูสังกัดกระทรวงศึกษาธิการให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการย้ายให้กับข้าราชการครูตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการต่อไปค่ะนอกจากนี้ค่ะ สำนักงานกคศ.ได้ประกาศหลักเกณฑ์และวิธีการนำรายชื่อผู้ได้รับการคัดเลือกในบัญชีหนึ่งไปขึ้นบัญชีเป็นผู้ได้รับการคัดเลือกในบัญชีอื่น ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา และผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ ว ยี่สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งเป็นการประกาศหลักเกณฑ์หลังจากที่กคศ.ได้มีมติเห็นชอบร่างไปเมื่อคราวประชุมครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ เนื่องจากการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาและผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อกคส.เขตพื้นที่การศึกษาประกาศรับสมัครคัดเลือกไม่ครบ สองร้อยสี่สิบห้า เขตพื้นที่การศึกษาโดยมีการรับสมัครเพียง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เขตพื้นที่การศึกษา และเมื่อการรับสมัครเสร็จสิ้นแล้ว บางเขตพื้นที่การศึกษาไม่มีผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือก และบางเขตพื้นที่การศึกษามีผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือกน้อยกว่าจำนวนตำแหน่งว่างตามประกาศรับสมัคร จึงไม่สามารถคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาและผู้อำนวยการสถานศึกษาได้ครบตามจำนวนตำแหน่งว่างค่ะ ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ปัญหาการขาดแคลนผู้อำนวยการสถานศึกษาและเพื่อให้มีผู้บริหารสถานศึกษาปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนและบริหารสถานศึกษา ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและสถานศึกษา และเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาเพื่อประโยชน์ของทางราชการรวมทั้งเพื่อให้การบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดความคุ้มค่าในการใช้งบประมาณในการดำเนินการคัดเลือก จึงได้ประกาศหลักเกณฑ์นี้ขึ้นค่ะสำหรับคุณผู้ฟังที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดหลักเกณฑ์และวิธีการนำรายชื่อผู้ได้รับการคัดเลือกในบัญชีหนึ่งไปขึ้นบัญชีเป็นผู้ได้รับการคัดเลือกในบัญชีอื่น ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา และผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือว่าว ยี่สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานกคศค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ที อี พี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะสำหรับ กคศ Let's Listen ในครั้งนี้คงต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามรับชมและรับฟังข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้และความเคลื่อนไหวของสำนักงานกคศผ่านช่องทางเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ช่อง YouTube TikTok ของสำนักงานกคศรวมไปถึงเว็บไซต์ของสำนักงานกคศที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ที อี พี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะสำหรับครั้งต่อไปเราจะนำสาระความรู้เรื่องใดมานำเสนอนั้น อยากให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ที่ กคศ Let's Listen Podcast